ช่วงนี้ก็ก่อนเข้าระยองนะครับ ก็หมดแล้วหมอกวันนี้ช่วงเวลา 8 โมง 30 นาทีนะครับ อยู่แถวแถวศาลหลวงเตี่ยนะครับ ด้านซ้ายมือนี่ก็เป็น ศาลนะครับหลวงเตี่ย วังจันทร์ระยอง อาจจะมองไม่ทัน ลงเขาแล้วครับช่วงนี้